นิทานเรื่อง ลูกวัวกับวัวหนุ่ม วันหนึ่ง หลังจากฝูงวัวได้กินหญ้าในป่าจนอิ่ม แล้วพากันเดินทางกลับเข้าคอก วัวหนุ่มตัวหนึ่ง ได้ออกเดินนำฝูง ไปตามทางลัดแคบๆ ที่สามารถลัดเลาะออกจากป่าได้อย่างรวดเร็ว ลูกวัวตัวหนึ่ง เกิดความสงสัยว่า ทางที่เดินมานี้ อาจไม่สามารถพาพวกมันกลับถึงคอกได้อย่างปลอดภัย มันจึงเร่งฝีเท้าขึ้น มาเดินนำหน้าฝูงแทน จากนั้นมันจึงพูดกับวัวทุกตัวว่า ข้าว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่หนทางที่จะพาพวกเรากลับสู่คอกเป็นแน่ พวกท่านควรเดินตามข้ากลับไปทางเดิมจะดีกว่า เมื่อวัวหนุ่มได้ยินลูกวัวพูดเช่นนั้น จึงตอบกลับไปว่า เจ้าวัวน้อย เจ้าจงถอยไปเสียเถิด ข้ารู้จักเส้นทางนี้เป็นอย่างดี และรู้จักก่อนที่เจ้าจะเกิดเสียอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าอวดฉลาดกับผู้มีประสบการณ์และความรู้มากกว่า นิทานเรื่องรังนกของนกกระจอก นกกระจอกฝูงหนึ่ง ได้พากันบินมาทำรังอยู่ในรอยแตกร้าวรอบๆโบสถ์แห่งหนึ่ง พวกมันคิดว่า ที่แห่งนี้จะเป็นที่อยู่ของพวกมันไปตลอดชีวิต วันหนึ่ง บาทหลวงมีคำสั่งให้ช่างซ่อมแซมโบสถ์ครั้งใหญ่ ช่างฝีมือจึงพากันขนเครื่องไม้เครื่องมือมาที่โบสถ์และเริ่มซ่อมแซมโบสถ์อย่างขยันขันแข็ง นกกระจอกตัวหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า โบสถ์แห่งนี้สวยงามมาก พวกเราช่างโชคดี ที่ได้รับของขวัญแสนวิเศษ ที่พระผู้เป็นเจ้าประทานให้ แต่รอยแตกร้าวของโบสถ์ที่เหล่านกกระจอกได้สร้างเป็นรังไว้ กลับถูกช่างฝีมือซ่อมแซม และโบกทับด้วยปูนจนเรียบสนิท ไม่นานโบสถ์แห่งนี้ก็กลับสู่สภาพที่งดงามดังเดิม นกกระจอกตัวหนึ่งจึงเอ่ยขึ้นว่า ข้าว่าพระเจ้าไม่ได้เนรมิตที่แห่งนี้ให้พวกเราหรอก แต่พระองค์กำลังบอกให้รู้ว่า ถึงเวลาที่พวกเราต้องไปหาที่อยู่ใหม่กันได้แล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าหลงไหลกับสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน นิทานเรื่อง แมวเจ้าเล่ห์กับไก่ แมวตัวหนึ่ง จับไก่มาได้ ก็คิดจะขย้ำกินให้อร่อย แต่ก็กลัวสัตว์ตัวอื่นจะกล่าวหาว่าเป็นอันธพาล จึงหาข้ออ้างกล่าวโทษไก่ว่า ไก่อย่างพวกเจ้าสร้างแต่ความเดือดร้อน โกงคอขันทุกคืน ทำให้ทั้งคนและสัตว์ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ข้าจะกำจัดเจ้าเพื่อคืนความสงบสุขให้กับทั้งคนและสัตว์ทั้งมวล ไก่รีบแก้ตัวว่า ข้าไม่เคยขันเวลากลางคืน ข้าขันตอนรุ่งเช้า เพื่อปลุกให้ทุกคนตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ของตนต่างหากล่ะ แมวจึงตอบไปว่า ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ต่อไปนี้ เจ้าไม่ต้องขันปลุกใครแล้วล่ะ เพราะข้าจะขย้ำเจ้ากินเดี๋ยวนี้ พูดจบ แมวก็กระโจนตะปบฉีกร่างไก่กินอย่างอร่อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลย่อมหาเรื่องเบียดเบียน ทำร้ายผู้อื่นอยู่เสมอ